สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้าง SKU Merchant ในระบบ BigSeller นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จัก SKU Merchant กันก่อนนะคะ ว่า SKU Merchant ในระบบ BigSeller นะคะคืออะไรนะคะ SKU Merchant ในระบบ BigSeller ค่ะ คือการสร้างเลข SKU ของสินค้านะคะ เพื่อบันทึกข้อมูลพื้นฐานของสินค้า รวมถึงรูปภาพสินค้า รุ่น สี ขนาด และน้ำหนักในระบบ BigSeller นะคะ โดยการสร้าง SKU Merchant ค่ะ จะช่วยให้ระบบสามารถทำการตัดสต็อกสินค้าให้กับทางร้านค้าได้เองอัตโนมัติ หากร้านค้านั้นมีหลายร้านค้า หลายแพลตฟอร์ม หรือว่ามีหลายคลังสินค้านะคะ ดังนั้นค่ะ ทางร้านค้าจำเป็นจะต้องทำการสร้าง SKU Merchant ในระบบ BigSeller ก่อนนะคะ ซึ่งการสร้าง SKU Merchant นะคะ จะมีทั้งหมด 4 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีที่ 1 ค่ะ สร้างด้วยตนเองที่หน้า SKU Merchant นะคะ วิธีที่ 2 ค่ะนำเข้าเพื่อสร้าง SKU Merchant ด้วยไฟล์ Excel ที่หน้า SKU Merchant นะคะ วิธีที่ 3 ค่ะ สร้างตาม SKU ร้านค้าที่หน้าขายอยู่นะคะ ส่วนวิธีสุดท้ายค่ะ วิธีที่ 4 สร้างเองอัตโนมัติตาม SKU ร้านค้าเมื่อมีการซิงค์คำสั่งซื้อนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูขั้นตอนการสร้าง SKU Merchant อัตโนมัติตาม SKU ร้านค้าเมื่อมีการซิงค์คำสั่งซื้อกันค่ะ โดยขั้นตอนนี้นะคะจะมีข้อควรระวังอยู่ 2 ข้อนะคะ ก็คือข้อ 1 ค่ะ ร้านค้าจะต้องแน่ใจก่อนนะคะ ว่าสินค้าได้กรอก SKU ร้านค้าเรียบร้อยแล้ว หากไม่ได้กรอกค่ะ ระบบจะไม่สามารถสร้าง SKU Merchant โดยอัตโนมัติให้ได้นะคะ ข้อ 2 ค่ะ ชื่อ SKU Merchant นะคะ จะต้องไม่เหมือนกับ GTIN ของ SKU Merchant อื่น ๆ หากเหมือนกันนะคะ ระบบก็จะไม่สามารถสร้าง SKU Merchant โดยอัตโนมัติให้ได้ค่ะ และข้อสำคัญนะคะ ร้านค้าต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่าสินค้าที่มีอยู่ในคำสั่งซื้อนั้น ได้ตั้ง SKU ร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยขั้นตอนการดำเนินการนะคะ ให้เราไปที่การตั้งค่าค่ะ ไปที่การตั้งค่าสินค้าคงคลังค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกเป็นสร้าง SKU Merchant โดยอัตโนมัตินะคะ เงื่อนไขของการเปิดใช้งานค่ะ ก็คือสินค้ารายการเดียวกันในแต่ละร้านค้า จะต้องใช้ SKU ร้านค้าเดียวกันค่ะมิเช่นนั้นนะคะ อาจจะส่งผลต่อความถูกต้องของสต็อกในคลังสินค้าของเรานะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันค่ะ หลังจากเปิดใช้งานนะคะ เมื่อซิงค์คำสั่งซื้อกับระบบ BigSeller หาก SKU ร้านค้าในคำสั่งซื้อไม่มีการจับคู่กับ SKU Merchant หรือว่าไม่มี SKU Merchant ที่ตรงกับ SKU ร้านค้า ระบบของ BigSeller ค่ะ จะสร้าง SKU Merchant ให้อัตโนมัติ และทำการจับคู่กับ SKU ร้านค้าให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ร้านค้าก็จะสามารถสร้าง SKU Merchant ในระบบของ BigSeller เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้วิธีการสร้าง SKU Merchant อื่น ๆ สามารถค้นหาคลิปในช่องทางของเราได้นะคะ หรือหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @bigseller ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ ๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ